ฝีมือขนาดนี้น่าจะอยู่ในที่ที่เหมาะกว่านี้นะ
ที่ผมยังสอนบทเรียนให้คุณไม่ครบ นี่แค่จุดเริ่มต้น
ออกแบบชุติมนต์ค่ะรับบทเป็นออยค่ะ
ครับนพชัย ชัยนามครับ รับบทเชฟพอลเจ้าของฮังเกอร์ครับ
กันต์ สวัสดิวัตน์นะครับ รับบทเป็นโตนครับ junior sous chef ครับผม อาหารโปรดนะครับ ที่จริงผมชอบกินราเมงครับ
ราเมง
ใช่
กินได้ทุกวันผมชอบกินข้าวแกงครับ แบบแกงหน่อไม้อะไรเงี้ย หน่อไม้ไก่อย่างเงี้ยอันนี้กินได้ทุกวันครับ
มาของเรา
ผัดผักบุ้งหมูสับค่ะ
ของผมดูแบบเป็นคนไม่ดีไปเลยอะ ดูเป็นคนแบบ
ไม่รัก
ประดิษฐ์ประดิษฐ์ไปเลยคำตอบอะ
คนจนเวลาหิวก็แค่ต้องการอาหารเพื่อทำให้อิ่ม แต่พอเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องปากท้อง ความหิวมันก็เปลี่ยนไป
ก็รู้จักแต่แค่แบบเป็นอาหาร art แล้วก็ มันก็คือสิ่งที่ develop มาจากอาหารปกติที่แบบเหมือนใช้ เครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
<laughs> มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้อาหารมันออกมาอยู่ในรูปแบบสวยงามแล้วก็อร่อยอยู่เสมอ
อืม ใน Netflix มันจะมีพวกแบบ Fine Dining ครับเป็นแบบสารคดีอะไรเงี้ย คือเคยดู แต่ว่าไม่เคยได้แบบรู้สึกว่าเข้ามาเต็มที่ขนาดเนี้ยไม่มันช่างต่างกันเหลือเกิน
ของผมเรียกว่าศูนย์ครับ ไม่รู้จักเลย ใช่ใช่
ทำไมถึงอยากมาทำกับ Hunger
อยากพิเศษกว่าคนทั่วไป
มันมีสองแง่นะครับ ฝึกในแง่ร่างกาย ต้มผัดทอดหั่น basic เหล่านี้นะครับ แล้วก็ฝึกวิธีคิดแบบเชฟมันจะมีผมรู้สึกว่ามีสองอย่างที่ และทีมงานก็เตรียมให้ทั้งสองแบบ ก็คือเตรียมทั้งการฝึกซ้อม แล้วก็เตรียมทั้งการให้เราเข้าไปสัมผัสครัวจริง ๆ สัมผัสกับเชฟจริง ๆสำหรับผมนะในแง่ตัวเชฟพออะไรเงี้ยครับคงเป็นวิธีคิดในแง่ของความสมบูรณ์แบบมั้งในการที่เราจะสร้างทุกสิ่งออกมาให้ได้อย่างที่ฉันต้องการ แล้วก็ในรสชาติที่ฉันต้องการด้วย แต่ทำโดยคนอื่นนะทำโดยลูกน้องฉันอะไรเงี้ยมันคือความเข้มข้นในการหาสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
เพื่อมาตอบสนองตัวเราด้วยนะครับว่าเราอยากเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้น อยากเห็นคนกินแล้วอร่อยอะไรเงี้ยครับ
จะเป็นเชฟ ต้องมีแรงผลักดันมากกว่านั้น
มันยากมากเลย <laughs> ถ้าพูดตรงๆแบบยากมากเลยอ่ะ การเข้าครัวในผู้หญิงอ่ะมันยากอยู่แล้วอ่ะสำหรับออกแบบ เพราะว่ามันพิถีพิถันเรื่องการใช้มีดเราเรียนกันแบบ3 เดือนนะคะแล้วแบบอย่างออกแบบพี่ปีเตอร์คือเราต้องออกกำลังกายด้วย เพราะว่าเรายกกระทะไม่ได้เว้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อมันหนักนะ
มันหนักมาก มืออย่างเงี้ยแบบหักแบบหักคือหักไปกว่านี้เพราะว่าน้ำหนักมันหนักมากกระทะปกติอะเวลายกอะมันก็มีน้ำหนักของมันประมาณหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่พอใส่อาหารเข้าไปอะเวลา wok จริงๆครั้งหนึ่งอะให้กระดกกระทะประมาณ3ครั้งต้องวางแล้วแบบตึงแล้วอะ ก็ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อแขนอะ ทำในครัวทุกวันแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็พอออกจากครัวเราก็ไปทำแบบร้านราดหน้าจริงๆด้วย
ประสบการณ์ตอนไปฝึกขายราดหน้าจริงๆเป็นยังไงอะ
พีคมากเพราะไม่มีใครจำได้ด้วยว่าคือเราหมายถึงว่าแบบเราไปยืนผัดอยู่แบบตรงนั้น
จริงเหรอ
เวลาจะไปสั่งราดหน้าเขาผัดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินเข้ามา ใหญ่ราดหน้า <laughs> มันคืออย่างนั้นเลยอ่ะมันคืออย่างนั้นจริงๆอ่ะ
แล้วมีคน
เราก็แบบ
complain เรื่องรสชาติอาหารไหมครับ
ไม่มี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 แต่ว่ามันอีกโลกจริงๆการใช้มีดก็เป็นอีกแบบหนึ่งแบบใช้แค่มีดเล็กๆแล้วก็หั่นทุกอย่างแล้วปอกก้านคะน้า
เฮ้ย อ๋อ
แล้วก็เด็ดเขาเด็ดชิลมากเขาเด็ดแบบปุ๊บปุ๊บ อย่างเงี้ยซึ่งแบบเด็ดเป็นแบบ อันใหญ่ๆอ่ะวิธีก็ต่างกันเรียนรู้เยอะอะเรื่องเนี้ยเลยบอกว่าเรื่องนี้ยากจริง
เราก็ต้องทำทุกอย่างที่เขาขอให้เราทำอะไรที่เชฟพอบอกว่าต้องได้ผมต้องทำให้ได้ครับ มันมีอันนึงคือที่ได้ฝึกแต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายในหนังแล้วมันคือการแล่ปลาครับปลาตัวใหญ่มันไม่ยากครับปลาตัวเล็กมันยากเพราะเนื้อมันน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็เราได้ฝึกใช้มีดมันไม่ยากถ้าเราประณีตมากๆแล้วค่อยๆทำแต่เมื่อเราถ่ายจริงมันต้องเร็วอะทุกอย่างมันต้องดูเหมือนคนที่แบบฟึบฟึบตัดอะไรเงี้ยอันนี้คือยากครับ
การทำงานร่วมกับพี่โดมเป็นไงครับได้ข่าวว่าเขาก็เป็นคนที่จริงๆก็ perfectionist ระดับเชฟเหมือนกันนะ
เขาเป็นคนโฟกัสมากๆแบบอย่างที่บอกว่า craft เขาเป็นคน craft มากๆชอบที่พี่โดมเป็นคนชัดเจนอะเวลาแบบอยากได้อะไรก็บอกเลยอะไรเงี้ยแบบลองแนวนี้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบเห็นเขาดุๆจริงๆเขาไม่ได้ดุนะคะเขาเอาจริงๆเขานุ่มนะพี่
แต่ว่าพอเหมือนทำงานเขาอินกับงานเขาครับแล้วเขารู้สึกว่าแบบนี่มันคือ passion ของเขาอะไรเงี้ยมันเลยแบบอยากได้แบบนี้เรามาลองแบบนี้กันอะไรเงี้ยมันจะแต่ว่ามันเป็นพลังงานที่ดีครับมันเป็นพลังงานที่มัน drive ให้นักแสดงรู้สึกแบบโอเคพี่ไป
ผมว่าตัวหนังออกมาชัดมากว่านี่แหละคือตัวพี่โดมในความเนี๊ยบความสมบูรณ์แบบ ผมว่ามันหนังมันสะท้อนตัวพี่โดมอย่างชัดเจน
เราได้มุมว่าอาหารมันคือมันเหมือนการแสดงอะ มันคือศิลปะอย่างหนึ่งที่ถูกถ่ายทอดมาผ่านอาหารอะ story ที่เวลาเชฟเล่าอะมันสำคัญขึ้นเยอะเวลาไปกินแบบ fine dining อะไรเงี้ย เราแบบเราเห็นคุณค่าของสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้นวิธีการเหมือนเวลาศิลปินสะบัดแปรงอะเขาใช้เทคนิคไหนวะเป็นสิ่งที่เมื่อก่อนเราไม่ได้สนใจมั้งแต่ตอนเนี้ยอาหารมันทำให้เราเห็น detail ต่างๆรอบตัวเยอะขึ้นอะ
สิ่งที่คลิกมากที่สุดมันคือ ความหิวของตัวละครครับ drive ของคนแต่ละแบบหรือแต่ละยุคหรือแต่ละอายุอะไรเงี้ยว่า drive แต่ละคนไม่เหมือนกันหรือ drive ของแต่ละคนจะพาไปถึงจุดไหนและจะยอมทิ้งอะไรเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้อะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้มี drive เลยก็ได้อะไรเงี้ย รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้ว มันถ่ายทอดออกมาผ่านเชฟมันก็จะยิ่งน่าสนใจว่าแบบโอเคอาชีพนี้มัน drive มันคืออะไรกันวะอะไรเงี้ย
ของเราน่าจะเป็นเรื่องการไปสู่จุดสูงสุดของอาชีพอะครับมันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้างต้องเสียอะไรบ้างเลยครับตรงนั้นมั้งที่มัน ค่อนข้างสัมผัสได้ จริงๆเลย
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองสำคัญขนาดนั้นนะ นอกจากผัด เธอยังทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง
เวลาที่ต้องเข้าซีนกับพี่ปีเตอร์ฮะ เห็นอะไรในดวงตาเขา ตอนเขาเป็นสวมบทเป็นเชฟพอแล้วอะ
ของผมส่วนมากมันคือตนมันเป็นลูกน้องที่มัน look up to เชฟพอมากๆครับมันเลยเห็นเป็นมันมีความเป็นไอดอลแต่ในเวลาเดียวกันแล้วมันมีความหวาดกลัวมันมีความกดดันนะเราอยากเป็นแบบเนี้ยแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยผมพูดได้เลยว่าการที่พี่ปีเตอร์รับบทเป็นตัวเชฟพอครับในครัวไม่ต้องพูดถึงว่าสร้างความกดดันยังไงครับมันกดดันโดยปริยายอยู่แล้วอะไรเงี้ยพลังที่พี่ปีเตอร์สร้างตัวละครของพอขึ้นมามันทำให้ทำงานค่อนข้างจะแบบมันมาโดยธรรมชาติอยู่แล้วฮะ
ของออกแบบเวลามองแบบเชฟพอจะรู้สึกว่ามองผ่านตัวละครออยนะคะ
ฮะ
จะรู้สึกว่าเรามีความเข้าใจอะไรก็ไม่รู้เขาผ่านแววตาเหมือนสามารถคุยกันผ่านแววตาได้อะเวลาแบบเล่นซีนที่แบบเหมือนจ้องตาไกลๆหรือว่าแบบใกล้ๆก็ตามเราจะรู้สึกได้ว่าแบบเขารู้สึกประมาณไหนอยู่อะ
อืม
มันเลยมี react อีกบางอย่างกับตัวละครเรายกย่องเชฟมากๆว่าแบบเขาคือไอดอลคือเทพเจ้า คือแบบคือครอบครัวคนหนึ่งอะแล้วเรารู้สึกรักเขามากๆในเรื่องอะ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการหั่นที่บางพอดี หาไป อย่าเลื่อย กูบอกว่าอย่าเลื่อย ทำไปจนกว่าจะได้
ผมชอบนะหมายความว่ามันทำให้ ทั้งตัวเราและตัวละครอ่ะในการใช้ชีวิตประจำวันมีสมาธิดีผมชอบช่วงเวลานั้นที่แบบว่า
อืม
มีสมาธิอยู่กับตัวละครแล้วก็อยู่กับณห่วงเวลาที่ทำการแสดงครับ
ฮะ
มันทำให้ข้างในมันสบายสบายดี มันคงเป็นเพราะว่าเราต้องตัดทุกเรื่องออกไปจากหัวมั้งโอเคกดดันมันมีบ้างแหละในซีนที่มันเหมือนมีความต้องการแบบสูงๆมากๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในการใช้ชีวิตอ่ะก็รู้สึกดีนิ่งดีถ้าต่อเทคก็ผมก็พยายามจะควบคุมสติไว้นะถ้าไม่ใช่แบบไปเดี๋ยวพักชั่วโมงนึงไปต่อซีนใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าต่อเทคผมก็พยายามจะอยู่ตรงนั้นไปก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันจะยาก
อืม
แต่ตอนถ่ายทำมาสนุกมากแล้วก็รู้สึกดีตอนถ่ายทำ
อืม
ทุกคนในกองต้องเรียกพี่ว่าเชฟไหมครับ
มันเหมือน เรียกกันจนติดไปเองอ่ะเหมือนทีมอาร์ตทีมเชฟครับอย่างเงี้ย
ใช่
ผมว่ามันเป็น mentality ด้วยครับหมายถึงว่ามันเป็นวิธีการที่เราจะ
โดนกล่อมเหรอ
มันเอาจริงๆมันใช่หมายถึงว่าในเวลาเดียวกันโอเคถ้าพี่ปีเตอร์ไม่ได้ใส่ชุดเชฟอะแล้วคือเราแค่เจอกันตอนเช้ากำลังกลับบ้านอะ
อืม
อืม
จะเป็นตัวเองอะใช่ไหมพี่ปีเตอร์สวัสดีครับอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่พี่ปีเตอร์เปลี่ยนชุดแล้วอะแล้วเป็นเชฟพอแล้วไม่มองตาแล้วอะจริงๆ
เหรอ
ใช่เพราะเราถือว่าเราอยู่ under แบบ spell ของเขาแล้วอะเราแบบเราไม่มองตาแล้วอะจริงถ้ามองตาเดี๋ยวกูโดนหั่นชัวร์อะไรเงี้ยไม่ไป
ซอยผักให้ดูสิ
เร็วขึ้นอีก อีก พี่ปีเตอร์เป็นตัวอย่างนักแสดงที่ให้เยอะจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้แค่แบบเหมือนเล่นของเขาเองด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าตอนที่ทำงานกับเราพลังงานที่ได้ที่ไม่ได้มีคนเห็นและอยู่หลังกล้องด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพี่ปีเตอร์ก็จะยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ส่งสายตาความแบบเป็นเชฟพอลใช่ครับ
เขาก็ยังส่ง ใช่
แบบ ค่อนข้างจะแบบ generous มากๆในการแบบช่วยกันต้องขอบคุณพี่ปีเตอร์จริงๆที่พี่ปีเตอร์แบบเหมือนโชว์และสมาธิพี่ปีเตอร์ดีมากดีมากๆจนแบบน่ากลัว
ดีเฉพาะตอนถ่ายครับ <laughs> เวลา
เหมือนพี่เก็บทุกอย่างของทุกอย่างแล้วไปไว้ตรงนั้น
พี่ปีเตอร์น่ารักมากพี่ปีเตอร์แบบนุ่มมีความนุ่มนิ่มอ่ะ
ผมจะใช้คำคำหนึ่งที่ทีมเชฟที่เล่นเป็น support เขาบอกว่าเป็นแบบ นายฝรั่งครับผม <laughs> เขาคือนายฝรั่งของพวกเราครับเขาคือ leader ที่ดีแล้วถ่อมตัวที่สุดที่ผมเคยเห็นมาจริงๆครับ
สนุกเพราะว่ามันเป็นพลังคนรุ่นใหม่เป็นวิธีการแสดงแบบใหม่ๆที่สร้างสรรค์ ในแง่ของการทำงานร่วมกันเนี่ยครับซึ่งก็รับมาแบบแล้วก็ทีมเวิร์กสนุก
ของผมคงเป็นซีนกับออยมั้งครับที่รู้สึกว่ามันได้บอกหมดแล้วอะทุกอย่างที่มันรู้สึกซึ่งที่จริงแบบมันเป็นคนที่ไม่ได้ secure ที่จะบอกขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าซีนนั้นการส่งรับอารมณ์การที่แบบเราคุยกันมันแบบมันค่อนข้างจริงมาก จำได้ว่า cut แล้วยังเสียใจอยู่เลยอะ cut แล้วยังนั่งอยู่ <laughs> เสียใจ
ผมชอบทุกซีนที่แสดงมุมอื่นของเชฟพอล
อืม
อืม
ที่ไม่ใช่ครัว
อืม
ที่ได้เห็นผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่เป็นมนุษย์จริงๆที่ อย่างใน trailer เราก็จะเห็นแบบหนึ่งแต่ซีนอื่นๆที่มันแสดงแง่มุมความเป็นมนุษย์ของเชฟจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกมันรู้สึกเราทำให้เราเข้าใจตัวเขาด้วยนะ
ฮะ ฮะ
ว่าอ๋อเขามีแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบเขาคือมนุษย์ที่แบบมุ่งหวังความสำเร็จในชีวิตแบบเสียสละมากทุ่มเทมาก เพื่อสิ่งนี้ครับ
ชอบตอนท้ายๆแล้วค่ะตอนที่แบบ อยู่ปาร์ตี้ชอบแบบมันมี magic moment อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอะระหว่างตัวละครเป็น magic หนึ่งที่ได้รับพลังจากตรงนั้น อย่างแรกคงเป็นการทักษะการทำอาหารมั้งค่ะที่คงไม่ได้อืม
ตอนนี้กลับบ้านทำอาหารยัง
ทำ
สิ่งที่ชอบทำคืออะไร
แรกๆหลักๆตอนเนี้ยที่ชอบคือชอบต้มซุปเริ่มแบบเริ่มจากเคี่ยวซุปก่อนเลยอะแล้วค่อยๆกรองเอาไข่ออกเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ซึ่งก็คงเหมือนกันครับอย่างแรกที่ได้เลยคือเอาจริงๆมันคือความเนียบจากการที่ทำงานในครัวครับมันเป็นทักษะชุดหนึ่งอะที่เราว่าถ้าเราไม่ได้ทำตรงนี้แล้วเป็นเวิร์กช็อปกันแล้วมาทำกันจริงๆอะจะไม่ได้เรียนรู้เลยว่า หั่นผักให้ไซส์เนี้ยหั่นยังไงหรือหั่นแครอทให้มันมีกี่ไซส์มันคืออะไรอะไรเงี้ย
ต่อไปนี้กินข้าวดูยากขึ้นเนาะ
เราจะทำความเข้าใจว่า เอาจริงๆทำแต่ละอย่างไม่ได้ง่ายอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็จะรู้ว่าพิถีพิถันขนาดไหนมันถึงจะได้อะไรออกมาอะไรเงี้ยถ้าสิ่งที่ได้มันคือความ relate มั้งครับ ความ relate ระหว่างการเป็นเชฟแล้วก็การเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย สมาธิตรงนั้นหรือความโฟกัสตรงนั้นแล้วก็ การเตรียมตัว preparation ในการเตรียมอาหารไม่ต่างกันนักแสดงเตรียมตัวรับบทตัวละครตัวหนึ่งเลยครับค่อนข้างจะมีความ detail และละเอียดและลึกอะไรเงี้ย
ผมว่าผมได้เยอะนะหมายความว่าในแง่ ได้รับพลังจากนักแสดงรุ่นใหม่ๆ ในช่วงเวลาที่ถ่ายทำทั้งหมดอะผมรู้สึกว่าผมได้พัฒนาตัวเอง
อืม
จากผ่านการนักแสดงร่วมผ่านผู้กำกับผ่านการเขียนบทอะไรเงี้ยครับทุกคนทำด้วยความรับผิดชอบและตั้งใจในส่วนของตัวเองอะ แล้วเรารู้สึกได้แล้วเวลาไปอยู่ในมวลนั้นอะเราจะรู้สึกดีว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในกระดาษอะมันกำลังจะเกิดขึ้น แบบที่มันเกิดขึ้นได้จริงเว้ยบางทีมันผ่านไปสักระยะหนึ่งเวลาเราทำงานเนี่ยครับไอ้ความเชื่อเรื่องที่จะทำกระดาษหนึ่งพารากราฟนี้ออกมาให้มันเป็นภาพบางทีมันท้อแท้เหมือนกันนะเวลาที่จะทำออกมาให้เป็นได้สำเร็จจริงๆอ่ะแต่พอเราอยู่กับพี่โดมอยู่กับทางนี้ ทางทีมงานนะครับ มันสนุกว่ะมันเกิดขึ้นได้จริงนะเว้ย อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกได้รับพลังนั้นมาว่าพลังบวกนั้นมาว่าเฮ้ยถ้าอยากทำมันต้องทำได้ต้องเกิดขึ้นได้
ในครัว มันไม่มีหรอกนะประชาธิปไตย มันมีแต่เผด็จการ
ไม่ใช่แค่อาหารที่เรารู้สึกว่าทุกคนตั้งใจมากครับมันไม่ได้มีแค่ความโหดและความดุเดือดหนังมันมีหลายๆมุมมองมันมีความน่าสนใจทางด้านมนุษย์ก็เลยอยากให้เห็น drive ของตัวละครตรงนั้นแล้วก็ความตั้งใจของทุกๆคนเลยนักแสดงผู้กำกับคนเขียนบททีมงานอะไรเงี้ยว่ากว่ามันจะออกมาได้ที่มันเห็นเป็นแบบนี้มันไม่ได้ ง่ายครับ
เพราะมันไม่ใช่แค่ทีมนักแสดงแต่ว่ามีทีมเชฟด้วย ซึ่งแบบพอเป็นหนังอาหารอ่ะอาหารมันต้องร้อนมันถึงจะสวยและอร่อยค่ะ เวลาถ่ายทำมันเลยแบบยิ่งเดือดเข้าไปอีก
อืม
ทีเนี้ยหนังอาหารที่เราจะให้ทุกคนดูใน Hunger เกมหิวคนกระหายอะมันไม่ใช่แค่อาหารที่ว่าคุณดูแล้วคุณจะหิวอะแต่ว่าวันนี้คุณอาจจะหิวข้าววันนั้นคุณอาจจะหิวความสุขหรือว่าแบบคุณอาจจะหิวอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้ไปหากันวันที่8 เมษายนค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสโลกของ Hunger นะครับที่พี่คงเดชและพี่โดมสร้างขึ้นมาแล้วก็รับชมได้ทาง Netflix 190 ประเทศทั่วโลกนะครับ
เพราะพวกมันหิวกู มึงเข้าใจยัง เป็นไงได้เป็นคนพิเศษสมใจแล้ว สนุกไหม
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพี่ปีเตอร์แน่ๆนับจากนี้อ่ะก็คืออนาคตถ้าพี่ไปร้านอาหารนะคนจะเรียกพี่ว่าเชฟ
ครับ <laughs> โอ้ขนาด
อันนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วคนจะต้องการแบบความเห็นจากพี่อ่ะนี่มันเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมานาน
<laughs> โอ้ยผมจะดีใจมากถ้าคนรู้สึกอย่างนั้นหมายความว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันชิมอาหารเป็นจริงเหรอวะ
ไม่แล้วคิดดูแล้วแบบเขาไม่รู้เชฟมา
<laughs>
ถ้าคุณรักหนังไทย ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย